สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาบ้านไร่กันนะคะ บ้านไร่ที่แม่วงนะคะ หันให้ดูรอบๆนะคะ บรรยากาศดีมากเป็นธรรมชาติที่สุด อันนี้บ้านพักของเรา อันนี้เป็นบ้านพักอีกหนึ่งหลังนะคะ นี่เป็นบ้านญาติๆกันทั้งนั้นเลย อยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อหลวง ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ ฝนกำลังจะตก ยิ่งถ้าฝนตกนะคะ จะเป็นอะไรที่เย็นมากๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาเด็กๆกัน ไปดูว่าเขาเล่นอะไรกันนะ
เหมือนอะไรวะ สวัสดีค่ะ หนูน้องว่าแพง
พี่แพง
เห็นนะคะ
อย่าไปยิงแม่งไป
ไม่ได้ยิน ไม่รู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ หนูน้องว่าแพงค่ะวันนี้หนูก็จะมา
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหน
หนูอยู่ที่บ้าน
เขาเรียกว่าอะไร
ไร่
อะไรล่ะ ชื่ออะไร
ไร่แม่วง
เออ มีใครบ้างเนี่ย
มีน้องนิก
ไหนไหนน้องนิก น้องนิก bye bye หน่อยเร็ว เออ มีใครอีก
ไม่ไหว มีพี่บอล
ไหนพี่บอล พี่บอล bye bye เร็ว <laughs> มีใครอีก มีพี่
มีพี่บุ้ง
บุ้ง เร็วๆ พี่บุ้งหันหน้ามา เออ มีใครอีก
มีพี่บอย
พี่พลอย
พี่แพลว
ใครอีก
พี่แพลว
แพรว ที่นี่มีอะไรบ้าง
มีหมู
เออ
หมูวัว
มีอะไรหมู
หมูวัว
วัว
ไก่
อะไรอีก
ไก่ หมา หมา
น้ำ
หมา
หมา <laughs> หมาชื่ออะไร
เนี่ย ฟุ้งฟิง
นู่นไอ้ฟุ้งฟิง นางฟุ้งฟิง สนุกไหมแพง ไปเล่นได้
ไม่ลอยค่ะ
ไม่รู้